คุณอ๋องล่ะครับ
เรื่องที่หนึ่งที่เราต้องพูดเลยนะคะ
ครับ
ไม่ชอบแดนเซอร์
อ่า
มาเกาะมาแก่มาแทรก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว เรา
โทษนะมือกองญาติคุณเสียเหรอ
ทำไมต้องโมโห
แค่ไม่แค่ไม่ชอบแดนเซอร์ขัดใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
คือเรารู้สึกว่ามาเกาะมาแก่ให้มันรกหูรกตา
เออ
แล้วก็มายุ่งมาเยิ่ง
มาบังด้วย
มาบังด้วยบางที
เอา
บางทีจังหวะเต้นชักเนี่ยมัน บังลายไง
เออ
ไม่เขามาช่วยถอดเสื้อออกไงนี่ถึงจะได้เห็นแบบนี้นะ
นึกออกไหม นี่คือสิ่งที่จะพูดข้อที่สองครับพี่เอ เพลงมันต้องยาวกว่านี้นะครับพี่ฟอร์ด เพราะตอนนี้มันถอดได้แค่สองชิ้น
ใช่
ถ้าเพลงยาวกว่านี้ถอดหมดจ้ะ
<laughs>